กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม <coughs> กลับเข้าสู่รายการแนะนำผลิตภัณฑ์รถใหม่นะครับ อยู่กันณที่ลาซาน 87 ครับ แขวงบางนาเขตบางนากทมครับ ท่านใดที่อยากเดินทางมาดูรถที่ Perfect Certified Used Car นะครับ มาพบกับคนหุ่นหมีอย่างผมเนี่ยนะ เดินทางมาง่ายมากเลยครับ ใครติดรถไฟฟ้ามาได้เลยนะ สถานีรถไฟฟ้าแบริ่งครับ นั่งแท็กซี่เข้ามาเลยได้เลยคุณผู้ชมไม่เกิน 50 บาทนะ หรือใครมาจากต่างจังหวัดสายภาคตะวันออกจากโซนมีนบุรีครับ จับจุดง่ายๆ เซ็นทรัลบางนาก็ได้สี่แยกบางนาก็ได้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ได้วิ่งเลาะศรีนครินทร์มาเลยก็เข้าลาซานมาได้เลย มาเจอกันได้เลยครับ สิ่งที่อยู่ด้านหลังผมวันนี้ครับ เอาอีกแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเอาอีกแล้วมาชอบกันเลยชอบกันจังเลยกับรถตัวท็อปนะครับผมท็อปสุดในรุ่นท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ยืนยันทุกคำพูดรับผิดชอบได้ทุกคำพูดแน่นอนนะท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับคุณผู้ชม เพราะคันนี้ Camry 2.5 HV Premium ครับ ตัว Premium จะเป็นตัวท็อปที่สุดแล้ว ระบบ Toyota Safety Sense มีมาให้ครบครับ ระบบ Toyota Safety Sense จะใส่มาเฉพาะรถตัวท็อปสุดเท่านั้นในเกรดรุ่นนั้นๆนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ TSS Toyota Safety Sense เฉพาะท็อปสุดณตั้งแต่อดีตยนยันเนี้ยปัจจุบันณวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผม อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไฟหน้า Daytime Running Light มีมาให้แน่นอน ดีไซน์รถแน่นอนครับ Camry เน้นสไตล์ของหรูหราความ Luxury ความมีระดับครับ เสริมสร้างมาด้วยโครเมียมแน่นอนครับ อย่างที่ผมจะบอกตลอดนะ รถหรูๆเนี่ย มันจะแซมมันอยู่ 2 อย่างคือ 1 โครเมียม 2 Piano Black นะครับ กระจังหน้าครับโลโก้เป็น Toyota เป็น 3 ห่วงของเขาแหละ พร้อมประกายสีฟ้า บ่งบอกว่า เฮ้ย ฉันคือ hybrid นะ ฉันคือการรักเทคการรักโลกนะ ก็เลขทะเบียนสวยครับผมด้านล่างด้านหน้าคิ้วกันชนหน้า ตัวเมทัลลิกยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวส่วนแบตเตอรี่เดี๋ยวมาพูดที่หลังละกันนะ ก็เดี๋ยววันนี้ตอนนี้ช่วงหน้าเอาดีไซน์ไปก่อนละกัน ราคาบอกเลยว้าวมาก ราคาโอ้โห จะเท่าอีโอคาอยู่แล้วคุณผู้ชม รถปี 16 นะครับ รถใช้งานมาแค่ 4 ปีนะ 4 ปีเอง เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ ไฟหน้าเลนส์โปรเจคเตอร์เลนส์ซีนอนให้นะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านล่างนะ ถ้าเป็นตัว Extremo มันจะอยู่ทางด้านบนนะ สีเป็นสี silver นะครับผม เป็นสีเดิมๆโรงงานทุกจุดนะ ทุกอย่างทุกจุดเป๊ะมาก แหม่ พอเห็น พอเห็นในนี่แล้วก็ว่าแล้วทำไมมันจริงอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยคุณผู้ชมพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะพอดีผมติดงานด่วนผมรีบมาอัดคลิปนี้เนี่ย ไม่ได้ดูปียางมาก่อนเลยแต่พอมาสะดุดตาเอ๊ะ เห็นเนี่ยครับขออนุญาตนะคุณผู้ชมตัวนี้เป็นยางมิชลินพามาซี่ตัว4นะครับผมตัว4ไม่ได้เกรดกระจอกกระจอกนะคุณผู้ชมนะเป็นยางแบบ comfort นะครับถามว่าดูไง comfort ครับเส้นเก็บเสียงครับความถี่อย่างนี้นะความถี่อย่างนี้เลยและที่ผมเอ๊ะมาดูครับนี่ครับ ยาง soft กดนุ่มๆ tread wear น้อยๆและที่สำคัญดูครับปีผลิตนะสัปดาห์ที่27ปี2020นะครับผมใช้อีกยาวๆนะก็บอกได้เลยว่าแค่ยางก็หลายหมื่นแล้วนะครับผม ด้วยเกรดยางไม่ให้เกรดยางแบบ low นะไม่ใช่ Maxxis ไม่ใช่ พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนหาว่าบูลลี่นะก็เรียกว่าเป็นยางมิชลินครับเกรดมาตรฐานระดับโลกรู้วันดีแน่นอนครับโลโก้ hybrid ครับมาพร้อมแบตเตอรี่แบบ nickel metal hydride นะครับบอกเลยว่าประหยัดมากๆถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ก็เถอะ ตัวคิ้วขอบประตูครับเสริมใส่มาด้วยสไตล์ความเป็นโครเมียมเพิ่มในเรื่องของความหรูหราไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ดีดีมากๆเลยอยู่เลนอื่นเห็นแน่นอนเวลาจะเลี้ยวจะเปลี่ยนเลนระวังรถนะเจม ฟิล์มดูแล้วเป็นแบบ60ทั้งคันครับ60ทั้งคันโอ้โห เฟี้ยวอ่ะอันนี้ ก็ต้องบอกนะถ้าใครเล่นรถหรือว่าใครเคยใช้รถอยู่บ่อยๆแล้วจะเปลี่ยนรถเนี่ยผมมั่นใจว่าคนดูทุกท่านดูรู้ด้วยสายตาอยู่แล้วครับใหม่จริงๆพี่ไม่มีเหลือง ภายในเบจไม่มีเหลืองเบาะดูเบาะนะครับเบาะเห็นสีดำๆเห็นอะไรไหมไม่มีครับเห็นหนังย่นไหมเนี่ยไม่มีครับคุณผู้ชมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยสีครีมสีเบจเดิมๆสวยๆเจมพี่ต้องขออนุญาตให้ดูหัวน็อตให้หน่อยต้องให้คุณผู้ชมเขาเห็นทั้งหมด อ่ะพยายามให้เห็นหัวน็อตหน่อยพวกนี้ คือพวกนี้ไม่ได้โดนแกะเลยนะคุณผู้ชมอย่างรถบางคันเนี่ยมีการอาบน้ำอะไรพวกนี้มาผมจะไม่รื้อตะเข็บตรงนี้ดูนะถ้าเกิดว่าหัวน็อตตรงนี้ไม่ได้ถอดไม่มีการแกะการไขมาถ้ามีแกะมีไขจะรื้อมาให้ดูครับผมและใครอยากรื้ออยากแกะมาดูได้เลยพี่มาเพอร์เฟกอยากรื้ออยากแกะอยากขึ้นห้อยมาเดี๋ยวผมจัดการให้พี่สบายใจได้เลยนะ สีเนียนมาก ก็ ถ้าในสีซิลผมมองว่าตัวที่2ที่ผมชอบที่เหมาะกับตัว body รถนะ number one เป็น Civic FC ส่วน number two ผมให้ตัว Camry มันให้ดูสไตล์ความหรูไม่น่าเบื่อเลยแหละ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมา 4 จุด ด้านหลังมีถาดยางวางของมาให้ อ่ะหัวน็อตไล่ดูหัวน็อตกันเลยหัวน็อตไฟท้ายถอดไม้เหลี่ยมคมไม่ได้แกะไม่ได้เปลี่ยนไฟมา หัวน็อตไฟท้ายด้านซ้ายอยู่ไหมอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะจ๊ะไม่มีการพ่นแลกเกอร์ไม่มีการไล่สีมานะคุณผู้ชมนะสีเดิมเนียนๆหมดเลย อ่ะยางอะไหล่ล่ะมีไหม ดูหน่อยสิโอเคยางอะไหล่มีแม่แรงมีแทบไม่ได้เคยโดนถอดโดนใช้เลยนะครับ อ่ะด้านหลังด้านท้ายไล่ฝ้าอยู่ด้านท้ายพร้อมฝังมาแบบเสาอากาศนะในนี้ฝังเสาอากาศเอาไว้ด้วยอยู่ในไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วไฟท้ายด้านซ้ายเป็นแบบสีฟ้าครับผมโลโก้ความเป็น hybrid คือ 1 ดูหรูดูแพงแหละ 2 บ่งบอกว่าฉันรักโลกนะแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งไฟท้ายครับเต็มด้านท้ายและเต็มด้านข้างก็คือมันใหญ่มันเห็นรถครบทุกเลนนะครับรถอยู่เลนอื่นมันก็เห็นก็ลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุการโดนชนท้ายเนี่ยได้ค่อนข้างดี แม่ dimension ด้านขวากริบมาก ก็ต้องบอกว่ามุกก็เล่นกับแดดดีอีกแล้วนะแลกเกอร์ดีอยู่เลย ก็คันนี้ครับให้100เต็ม100ส่วนของภายนอกครับ100เต็ม100คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่ามีอะไรให้ติไหมมีอะไรให้หักไหมอยากติคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะหรือใครอยากดูตัวเป็นๆรถตัวจริงๆอยากมาขับมา Perfectcar เดินมาหาปักได้เลยครับผม ผมอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ดูในไลฟ์สดของ One Two Car ก็จะมีคนคอยมาแซวนะว่าผมเสียงนุ่มตลอดเลยเวลาอยู่ใน Luxury Car นะครับผมก็ต้องบอกว่าก็พออยู่ด้านในตัวรถแล้วนะครับก็รู้สึกว่าสัมผัสเหมือนเดิมครับผมเป็นคนชอบรถ segment นี้อยู่แล้วต้องบอกว่าเป็นคนชอบรถเก๋งใหญ่ ช่วงล่างด้านหน้าคันนี้นะช่วงล่างเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงมาให้ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone เป็นปีกนกคู่อิสระนะครับย้ำคำว่าปีกนกคู่นะครับผมข้อดีของรถคลาสนี้นะไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz E-Class Honda Accord Nissan Teana ข้อดีที่ผมชอบคือเวลาผมใช้เดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยไปไกลๆไประยองไปหัวหินไปเรียกว่าไปประจวบไปอะไรเนี่ยคือมันไม่เหนื่อยกลับมามันทำงานต่อได้เลยมันไม่รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนมันให้ความนุ่มเรียกว่าสบายอ่ะค่อนข้างสบายนะก็ใครไม่เคยลองแนะนำให้ลองนะคุณจะไม่อยากใช้รถที่เป็นเก๋งกลางหรือว่าเก๋งเล็กอีกเลย ออปชันที่มีมาให้ครับผมใช้งานได้หมดจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมด4บานToyota จะใส่ออปชันที่เน้นประมาณว่าเน้นใช้งานมานะแต่ว่าบางอย่างก็ยังกักออปชันอยู่แต่สำหรับตัวท็อปผมบอกเลยไม่กักคันนี้ไม่กักเลยจริงๆอ่ะอย่างแรกเบาะไฟฟ้านะครับ8ทิศทางพร้อมปุ่มดันหลังนะบางคนอาจจะบอกโอ้ยธรรมดา Civic FC ก็มีตัว EL ก็มีแล้วนี่ประทานโทษคุณผู้ชมเบาะไฟฟ้าไม่พอพวงมาลัยพับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยปรับไฟฟ้าและที่สำคัญครับสามารถ memory ตำแหน่งได้ถึง2ตำแหน่งนะครับ Memory Seat ตัวนี้นะถ้าอยู่ใน Accord ปกติก็หรูสุดนะ Memory เบาะอย่างเดียวแต่อันนี้ Memory ส่วนของพวงมาลัยให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองปรับพวงมาลัยปรับเบาะแบบเละๆเทะๆเลยนะคุณผู้ชมนะ ปรับเบาะ กดตำแหน่ง memory ครับพวงมาลัยกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมให้ ตัวเบาะดันขึ้นมายกสไลด์กลับเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ Toyota Safety Sense อยู่ทางด้านขวามือของผมเกือบหมดเลยครับ อย่างแรกนะครับ ระบบ Lane Departure Alert นะครับผมกดไปปุ๊บ มันจะโชว์ตรงหน้าจอ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอหน่อยนะ LDA ครับ Lane Departure Alert System นะครับผมทำงานตั้งแต่ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป โดยจะทำงานจาก ตัวจับจากตรงเนี้ยกระจกบังลมหน้าเนี่ยมันจะมีกล้องอยู่ตัวหนึ่ง จะจับจากเส้นทึบเส้นประที่มีขนาดความกว้าง 1.5 เมตรขึ้นไป รัศมีห่างจากตัวรถประมาณ 15 เมตรนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนเลนหรือว่าง่วงหลับในทับเลนทับเส้นนะ โดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย อันนี้มีเสียงเตือนให้ อันนี้ผมชอบมาก ๆ เลย เป็นเรียกว่าระบบที่ เตือนเตือนได้ดี เวลามันง่วงนะ แล้วก็ระบบ PCAS System ครับผม PCAS Safety Alert นี่นะ ก็ระบบการเตือนเมื่อใกล้ชนรถคันหน้าหรือว่าวัตถุด้านหน้านะ สามารถเตือนได้ถึง 3 ระยะนะครับผมไม่ว่าใกล้กลางหรือใกล้นะ คุณเซตเอาได้นะครับผม แล้วก็ไหนๆพูดระบบเซต Toyota Safety Sense มาแล้วอ่ะอีกอันนึง ระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับผม สังเกตว่าเมื่อผมเปิด Cruise Control ไปปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า Radar Ready นะครับผม อันนี้จะคอยรักษาระยะห่างรถคันหน้าเนี่ย ใช้งานเหมือน PCAS เลยครับ แต่ว่า Dynamic Radar เนี่ย มันจะคอยรักษาคอย ตัดรอบความเร็วให้เราคอยเบรกรถให้เราเมื่อเราใกล้จะถึงตูดรถคันหน้าแล้วนะ ก็ใช้งานง่ายคู่กับ Cruise Control ครับ ซึ่งสามารถเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วด้วยมือก็ได้นะ บอกเลยดี ระบบนี้ดี ลองแล้วในสนามบินชอบมากขับสบายมากต่างจังหวัดขับโอเคเลยแหละระบบนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านท้าย เปิดปิดได้ตามอัธยาศัยนะครับ ตากล้องดูกระจกมองข้างเลยครับ ต่อไปเป็นระบบ BSM นะครับผม ระบบ Blind Spot Monitor นะครับผม เห็นไหม ไฟส้มๆ โชว์ตรงกระจกด้านข้างให้นะครับผม ระบบนี้เตือนจุดอับสายตาทางด้านท้ายของตัวรถนะครับผม จุดอับของตัวรถคันนี้ รถทุกคันมันมีจุดอับอยู่แล้วนะ มันจะอยู่ตรงบริเวณบังโคลนหลังซ้ายและขวานะ ถ้าเกิดไม่มีระบบนี้ เวลาจะเปลี่ยนเลนต้องหันไปดู หรือว่าต้องรอตีไฟเลี้ยวรอหน่อยนิดนึง อันนี้มีตาเรียกว่าตาเทพแล้วกันช่วยดูคุณผู้ชมนะ มีไฟโชว์ปุ๊บรู้ได้เลย มีรถทางด้านซ้ายรอก่อนรอแป๊บหนึ่งตีไฟเลี้ยวรอก่อนนะ
ตาหลังตาหลัง
ตาหลังมีตาหลังแล้วแต่เจมได้เลยครับ ระบบ traction control ครับ เปิดปิดได้ระบบ เรียกง่ายๆ ระบบช่วยควบคุมการลื่นไถล ผมเคยลองระบบนี้แล้วในสนามทีเด็กนะ Toyota Driving อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ ก็ระบบนี้ครับมันเปิดปิดได้ไว้ปิดเวลารถติดหล่มขึ้นจากหล่มไม่ได้ถึงปิดเอาไว้นะ เพราะรถมันจะคอยเบรกมันต่อยอดจาก ABS ให้ ระบบ ความปลอดภัยพื้นฐานมีแน่นอน ABS กันล้อล็อกล้อตาย EBD กระจายแรงเบรกหน้าไม่ทิ่มหลังไม่โด่ง BA เมื่อกระทืบเบรกไปอย่างนี้ปุ๊บ ระบบเบรกระบบปั๊มเบรกเนี่ยมันจะสั่งจ่ายน้ำมันเบรกเพิ่มมาอีก 15% ระยะเบรกของคุณจะสั้นลง การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนคุณน้อยมากๆ ถ้าคุณได้รถขับรถระดับเทพอย่างนี้ ไม่เทพได้ไงพี่ เปิดตัวขาย1.8 ล้านของเราขายอยู่ 700,000ไม่รวมโปรด้วย
อุ้ยหลุดหลุด
ไม่รุดตั้งใจเปิดนี่แหละราคารวมโปรแม่งแพงกว่าอีโคคาร์นิดเดียวเอง เป็นผมผมก็เอาอันนี้นะ อ่ะ ไฟหน้าออโต้มีมาให้ด้วย ไฟหน้าออโต้นะคุณผู้ชม เวลาลงอุโมงค์ติดปุ๊บเลย ไม่ต้องคอยปรับแสง ไม่ต้องคอยบางทีตาเราเนี่ยมันปรับแสงไม่ทันนะ ครับ ระบบที่ปัดน้ำฝนครับ เป็นแบบออโต้มี rain sensing พร้อมระบบปัดหน่วงเวลาให้ได้นะ rain sensing ก็ได้อยู่ตรงนี้นะ นี่มันจะมีเรียกว่าเซ็นเซอร์ไว้คอยจับระดับน้ำฝนที่ผ่านตรงกระจกบังลมหน้ามาให้นะครับ ก็ที่ปัดน้ำฝนจะปัดเร็วขึ้นตามฝนเลยครับผม ระบบนี้ผมชอบ ผมโคตรชอบเลยต้องบอกงี้นะ บางทีแบบ ใช้รถไม่มีอ่ะต้องมาคอยกดมาคอยปรับเลเวลอันนี้เปิดออโต้จบครบทุกอย่างครับ อ่ะพูดถึงระบบเยอะไปหน่อย ลืมพูดถึง feeling ภายในครับ feeling ภายในครับ ถ้าเป็นเพื่อนซี้ต่างค่ายของเขา Accord เน้นความเป็นสปอร์ตครึ่งๆ ผสมกับความเป็น Luxury ครึ่งๆ แต่ Camry ครับ บอกเลยว่า Luxury ล้วนๆครับผมแทบไม่มีอารมณ์ในเรื่องของความเป็นสปอร์ตเลยครับ รถ segment นี้ส่วนมากคนที่ซื้อนะ คนที่ชอบก็ทหาร ราชการ ระดับหัวหน้า หัวหน้าหน่วย หัวหน้าฝ่าย หัวหน้าภาคต่างๆ supervisor ต่างๆ แนะนำนะครับ ประโยชน์ทางตรงคือได้รถแบบดีๆ ออปชั่นหรูๆ ความปลอดภัยมีเยอะ ประโยชน์ทางอ้อมนะครับ การยอมรับทางสังคมหน้าที่การงานนะครับผม หรือว่าใครต้องการเสริมสร้างภาพลักษณ์เสริมสร้างความเป็น professional นะครับ ความเป็น professional ของคุณมีแน่นอนครับ ปากกานาฬิกาแหวนรถออปชั่นพวกนี้บอกคุณได้นะ อ่ะ อย่างที่ผมบอกครับ ความเป็น Luxury ครับ ใส่มาด้วยสีดำแซมสีเบจ ไม่สีต้องบอกว่าเบจเยอะ เป็นเบจแซมดำผสมด้วยลายไม้เข้ามานะ เป็นไม้มะฮอกกานีก็ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ เป็นไม้อะไรก็ไม่รู้แหละ ก็ต้องบอกว่าเป็นไม้ลายไม้ที่ดูดีมีระดับครับ เดี๋ยว <laughs> เหนื่อยว่ะ <laughs> เหนื่อยจริงๆเวลาพูดว่าไอ้รถรุ่นนี้นะ แต่เราก็ชอบมันลำโพง JBL 9 ตัวครับผม หน้าจอ DVD Touch Screen มาให้นะครับผม มี Navigation ใส่มา เฮ้ย ไม่ถอด Navigation ไม่ถอด SD ไม่ถอดการ์ดออก ก็ทุกคันของรถของผมนะ ก็รถมันเข้ามาใหม่ก็ยังไม่ถอด แต่ความจริงเราต้องถอดเก็บเอาไว้ การมือดีอย่างพระนครมาหยิบเอาไปนะครับผมก็มี Navigation มาให้ แอร์ครับ ไฮไลท์ไฮไลท์อันนี้ไฮไลท์เลยย้ำเลยไลท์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 เลย ก็คือแอร์อย่างแรกนะครับไฮไลท์1สามารถแยกอุณหภูมิได้ถึง 3 ตำแหน่งนะครับผม ปกติรถทั่วไปคุณเห็นกี่ตำแหน่งคุณปิยวุฒิ
เบื้องต้นก็1ตำแหน่งรุ่นท็อปๆขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นแยกโซน2ตำแหน่ง
สองตำแหน่งนะ
ครับ
แต่ถ้า3ตำแหน่งเห็นอยู่ในรถญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เห็นคันเดียวคือ Camry
ครับใช่
อ่ะ3ตำแหน่งนะไม่ได้2นะครับ3นะครับเป็นนี่แยกแบบ3โซนนะชื่อก็บอกเลย3โซนด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยผมพูดด้านหน้าเสร็จเดี๋ยวจะไปให้ดูนะด้านหลังนะมันปรับยังไงไฮไลท์อย่าลืมติดตามนะด้านหลังมีเยอะมากอ่ะแอร์ครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ และที่สำคัญมีระบบ nanoe ครับจะคอยปล่อยประจุลบไฟฟ้ามาในอากาศทำให้คอยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์คนเป็นภูมิแพ้อย่างผมชอบมากม่านหลังครับเอาขึ้นเอาลงได้โดยปุ่มนี้นะมีระบบ seat ventilator มาให้นะครับผมปิดไปแล้วมานี่เลย เดี๋ยวหลังๆเริ่มมีคอมเมนต์บอกว่า ผมพูด ยืดเกินไป คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคุณผู้ชมนะว่าชอบดูแบบสาระเต็มๆหรือให้รวบรัดกระชับนะใครดูคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะอยากได้แบบไหนเดี๋ยวผมจัดให้ seat ventilator ครับหรือว่าแอร์เป่าก้นนะครับช่วยได้ดีมากเวลารถตากแดดร้อนๆขึ้นมาเนี่ยมีแอร์เป่าบริเวณพนักพิงยันถึงหน้าขานะก็ช่วยผมได้ดีมากๆเลยแหละ เกียร์ครับผมตัวนี้ไม่ได้มี sequential shift นะแต่เป็นโหมด B มาให้ไว้สำหรับขึ้นเขานะครับ Wireless Charger นะคุณผู้ชมนะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับผมรองรับตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไปถ้าเป็น Android ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อของที่คุณผู้ชมใช้นะครับผมช่องเก็บของมีขนาดใหญ่ลึกมากด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์ตอนท้ายต้องดูนะเพราะว่ารถเก๋งอื่นไม่มีแต่ Camry HV Premium มีคันเดียวครับไปดูกัน โอเคครับด้านหลังก็ต้องบอกว่าพอมาด้านหลังรู้สึกสง่างามมากๆเลยครับผมมันเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับแขกสไตล์หลุยเลยนะก็เนี่ยครับมือจับสีเบจขึ้นง่ายลงง่ายมาด้านข้างมีให้ครับดูสักหลาดความเรียบร้อยสักหลาดให้ล้านเต็มร้อยเลยให้ล้านเต็มล้านเลยก็ได้ เมื่อกี้ข้างหน้าลืมพูดกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะตัดแสงออโต้ให้เวลาเจอราชาไฟสูงมาแอร์ด้านหลังครับนี่ครับที่แบ่งเป็นแบบ3โซนครับ ที่แบ่งกันแบบ3โซนคุณผู้ชมมีแอร์ด้านหลังตรงนี้ให้คุณสามารถปรับเลือกอุณหภูมิจากตรงนี้ได้เลยนะครับปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยตรงนี้ปรับอะไรได้มั่ง1อุณหภูมิ2เบาะพนักพิงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะ ไฟฟ้านะซึ่งค่ายไหนก็ไม่มีทำให้นะ ตัวท็อปก็ไม่มีต้องบอกงี้เลยแล้วกันม่านหลังครับสามารถเอาขึ้นเอาลงได้เลยจากพนักพิงทางด้านท้ายครับคุณสามารถเพิ่มเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนช่องวิทยุเปลี่ยนโหมดเนี่ยโหมดหน้าจอ DVD ข้างหน้าคุณสามารถเลือกปรับได้เลยจากด้านข้างด้านพนักพิงเนี่ยด้านท้ายก็ต้องบอกว่าเป็นรถผู้บริหารขนาดแท้ครับ headroom เหลือเยอะครับเป็นคืบเลยนะครับผมเป็นคืบเลย5นิ้วยังได้เลยนะยังเหลือเลย legroom ก็เหลือเยอะๆมากเมื่อกี้ผมปรับตำแหน่งจากผู้ขับคือผมเลยนะ อ่ะ แล้วก็นี่ครับปรับเบาะเนี่ยครับผมสามารถปรับจากคนนั่งด้านท้ายก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ มาครับผมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องกันเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะหน้าห้องเครื่องกันเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมา QC ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคุณผู้ชมนะอันนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วก็แสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลือน้อยนะครับผมความจริงมันก็สตาร์ทติดอย่างนี้แหละตามเรียกว่ารถ hybrid นะครับ hybrid คือลูกผสมครับแปลตามตัวเลยลูกผสมนะทำงานระหว่างไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับข้อดีตัวนี้คือใครบอกรถ hybrid ไม่แรงผมเถียงขาดใจเลยเอามาลองขับลองแข่งกันได้เลยครับรถ hybrid แรงกว่ารถน้ำมันแน่นอนเพราะว่าระบบไฟฟ้าไม่ต้องรอรอบครับเหมือนเล่นรถบังคับยังไงอย่างนั้นเลยเครื่องยนต์ 2.5 ระบบแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบนิกเกิลเมทัลไฮไดนะครับข้อดีคือสามารถแยกซ่อมเป็นเซลล์เป็นโมดูลได้ถ้ามันเสียถ้าคุณขับไปเลยเรามี warranty ให้10 ปีนับตั้งแต่วันออก warranty แบตเหลืออีก4 ปีนะครับขับไปด้วยความสบายใจได้เลย Mark QC อยู่ครบๆทุกอย่างนะ Mark อยู่สวยๆครบๆอ่ะ หล่อเย็นอยู่ครบ อินเวอร์เตอร์ generator คอยเปลี่ยนกระแสตรงจากกระแสตรงเป็นสลับสลับเป็นตรงอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับผมไม่ต้องตกใจนะรถเบรกรถล้อหมุนชาร์จไฟกลับเข้าแบตได้นี่คือข้อดีของรถ hybrid ครับเอาง่ายๆ ไปกลับระยอง500อยู่บอกคำนี้คำเดียวไม่เชื่อลองไปดูไม่จริงมาด่าผมครับแต่ไม่ได้ตะบี้ตะบันเหยียบ106 108อย่างนั้นก็ไม่ได้นะพี่ผมมันก็ต้องแบบยืนพื้น90 120อยู่ประมาณนี้ไม่เชื่อลองใช้ดูแนะนำว่าดีจริงครับไปสรุปราคาต่อ มาขออนุญาตสรุปราคาของคุณผู้ชมย้ำอีกทีหนึ่งยางมิชลินพามาซี่4นะครับผมยางปี 20 สัปดาห์ที่ 27 นะครับ Camry ตัวท็อปท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว HV Premium รถผู้บริหารป้ายแดงขาย1.8 ล้าน แหมมีเรือมาอีกแล้ว ฟังดีๆนะคุณผู้ชมของผมขายอยู่ที่ 797,000 บาทครับ 797 ไม่รวมโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นใครที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีโปรจอง 10 เท่านะครับจอง 1,000 ลด 10,000 จอง 3,000 ลด 30,000 สูงสุด 30,000 นะจบเท่านั้นนะ พร้อมเรทดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ ใช้เงินออกรถ 100 ก็ให้เรทดอกเบี้ยนี้ได้เหมือนกัน ก็เข้ามาครับเรียนเชิญเล่เข้ามากันเลยครับผมก็ของแถมไม่มีตัดออกนะ ความคุ้มครองที่ผมซื้อเพิ่มให้ การ warranty เครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลให้ การบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงมีค่าจัดค่าโอนนะครับผมค่าจัดค่าโอนที่อื่นเก็บยังไงไม่รู้ครับ ที่ผมไม่เก็บขนส่งเก็บแสนละ 500 ของผม waive ให้ Perfect ป๋าจ่ายให้นะครับผม ใครสนใจรถดีๆอย่างนี้ เบอร์โทรด้านล่างนี่ครับ add เข้ามาพิมพ์กันเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม ใครอยากโทรโทร ใครไม่อยากโทรไลน์ได้ ใครอยากดูเฉยๆกดกระดิ่งไว้ครับ คลิปหน้าท่านจะได้ไม่พลาดนะ อย่าลืมนะครับ รถดีๆ มาดูกับปาร์คที่ Perfectcar นะครับผมนะใครพาเพื่อนมาซื้อมีค่าน้ำร้อนน้ำชาให้นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้หมดแรงแล้ว อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ คอมเมนต์ให้ด้วยว่าชอบแบบสาระเต็มๆ หรือแบบกระชับนะ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ